โอ้โหบรรยากาศมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ เช้าวันอาทิตย์ สบายสบายฮะแสงแดดดีเหลือเกินนะน้าเล็กต้องมานั่งในร่มฮะ เนี่ย ชมดอกไม้ในสวนเนี่ย สวยมากๆฮะนะ ดอกบานชื่นเนี่ยว่าหลากสีเลย สวยกันสุดๆ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับมุมกาแฟเช้าๆวันนี้ก็ เป็น ครั้งแรกในรอบ ถือว่าสัปดาห์เลยที่ น้าเล็ก ได้จิบกาแฟจริงๆนะ หลังจากที่ ท้องไส้ปั่นป่วนไป ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วโอ้โห ก็ถือว่าครบรอบสัปดาห์เลยล่ะ นะวันนี้มาจิบกาแฟกัน บรรยากาศกับโอ้โหดอกไม้สวยงามฮะนะ เห็นไหม สีมันสดชื่นจริงๆฮะ ใบสีเขียวๆ แล้วก็ ดอกไม้หลากสีเลย สีชมพูบ้างสีส้มสีแดงบ้างนะ สวยงาม นี่แหละ ชีวิตคนเรา อย่าไปหวังเอาความสุข ในวันสุดท้ายหรือความสุขในการทำงาน ที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละครั้ง ทุกวันเนี่ย มันก็จะมี สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาเป็นความสุขได้ เล็กๆน้อยๆมา ชโลมหัวใจให้ก้าวต่อไปได้ เห็นแบบเห็นหลายๆคนแล้วน่าสงสารนะ คือมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มี งานใหญ่รอ เพราะฉะนั้นการทำงานในแต่ละครั้งโอ้โหเคร่งเครียด ในแต่วัน ทุ่มเทสุดๆ เพื่อผลงานอันยิ่งใหญ่ แต่พองานสำเร็จมันก็มีความสุขครับแต่ระหว่างทางของเรา กว่าที่เราจะสำเร็จเนี่ย เราแบกความทุกข์ไว้เท่าไหร่ นะ แบกความทุกข์แบกความเครียดความกดดันต่างๆเอาไว้ ชีวิตเรามัน อย่าไปรอวันเดียวฮะ มันมีทุกวัน มีทุกวันให้เราเก็บเกี่ยว เหมือนน้าเล็กเนี่ยมีทุกวันให้เก็บเกี่ยวเลย เดินไปทางไหนก็มีแต่ความสุข อยู่กับธรรมชาติริมคลองเนี่ย เห็นไหมฮะ มันสุดยอดจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ทำได้นะ ไม่จำเป็นต้อง ในบ้านในเรือนนะ เดินเล่น มันก็เจอธรรมชาติสวยงามนะเก็บเกี่ยวมาเป็นความสุขได้ นี่แหละการดำเนินชีวิตมันก็จะได้ในสิ่งที่ถือว่า เป็นความสุขเอามาหล่อเลี้ยงนะ ทุกวันทุกวัน ทำให้เรามีพลังก้าวต่อไปนะ เดี๋ยวไปชมธรรมชาติสวยๆกันดีกว่า แสงแดด แรงมากเช้านี้ ลมนิ่ง น้ำนิ่ง ฝนตกมา 2-3 วันเนี่ย น้ำขึ้นสูงมาเยอะเลย นะ ดู ต้นไม้ของเราเนี่ย มันสวยงามสุดๆเลยมันมีหลากสีสัน เห็นไหม ดอกอะไรก็ปลูกไปเถอะฮะนะ ปลูกง่ายๆเราอย่าไปหวังแต่ ดอกไม้ราคาแพง เนี่ย ดอกบานชื่นนี่ก็ มีหลากหลายสีแล้วก็ปลูกง่าย พวกแมลง ศัตรูพืชก็น้อยนะ นี่เห็นไหม มันมีหลากหลายสีก็ขึ้นมาแซมกันก็สวยงาม แม้แต่หงอนไก่ขึ้นมาแซมนะ ดอกจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะ มันก็ดูดีฮะ ทานตะวันเม็กซิโกนะ ก็ ดอกสี ส้มสเปรดนะ เจอแสงแดดแล้วโอ้โหมันสวยฮะ ก็ เป็นลักษณะเหมือนดอกทานตะวันแต่ว่าดอก ขนาดเดียวกับ ดอกบานชื่นเลย เนี่ย เห็นไหมฮะสวยสวยจริงๆเลย เนี่ยเป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เมล็ดเขาเยอะเนี่ยสามารถที่จะเอาไป เพาะได้ปลูกได้ง่าย เนี่ยไม้พวกนี้เป็น ไม้ที่ไม่ได้ แบบว่าผ่านขบวนการทำหมันนะ มันก็สามารถที่จะ หล่นร่วงอยู่แถวนี้ก็เกิดหน่อใหม่ได้ เนี่ยแหละมีครั้งเดียวก็ ปลูกได้เต็มเลย ปลูกได้ทั้งปี ขอให้มีน้ำเลี้ยง ปุ๋ยก็ ปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยใบไม้ก็ได้ เลี้ยงง่าย เนี่ย แล้ววันนี้พิเศษเห็นไหมฮะ กล้วยไม้นาเล็ก นะได้ฤกษ์ออกแล้วนะ ช่อยาวๆโอ้โหดูฮะตรงโน้น ธรรมชาติฮะ ชะโดตัวใหญ่ ช่อยาวๆหนึ่งช่อ แล้วก็แทงดอกออกมาอีกแล้วเนี่ย หน้าฝนเนี่ย ธรรมชาติที่สวยในสวนเราเนี่ย มันมีอะไรหลากหลายให้ชม ปลูกไม้ไว้เยอะหลากหลายชนิดมันก็จะมี ดอกมีอะไรให้ชม ผลัดกันไปเรื่อยๆนะ การปลูกไม้นี่แหละสำคัญต้องเข้าใจฮะ อย่าปลูกเชิงเดียว หรือว่าสายพันธุ์เดียว เพราะถ้ามัน เจอโรคเจอแมลงอะไรลงในชุดเดียวโอ้โหหมดมันก็จบกันแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้หลากหลายเนี่ย บางชนิด ตายบางชนิดอยู่เนี่ยมันก็หรือบางชนิดออกดอกบางชนิดออกใบ มันก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะ เห็นไหมนี่ ดาวกระจายสีเหลืองสีชมพูก็เริ่มทยอยออกแล้ว นะ เนี่ยแทงช่อดอกกันแล้วต้นสูงมากเนี่ย สูงท่วมหัวนะเล็กอ่ะก็ รวมต้นเนี่ยประมาณสัก2 เมตรอ่ะ นะ ก็เดี๋ยว ดอกบานเมื่อไหร่นะนาเล็กก็จะมาเก็บให้ชมกัน อีกสักครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศสวยๆริมคลองนะ ชมดอกไม้ บรรยากาศที่สดชื่น มาฝากกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ